คอนเฟิร์มแล้ว TAEYANG BIGBANG ดึง LISA BLAKPINK ร่วมงานในอัลบั้มใหม่ เรียกได้ว่าเป็นสาวฮอตที่มาแรงจริงๆสำหรับไอดอลสาวเกาหลีสัญชาติไทย อย่าง LISA BLAKPINK หรือลิซ่า ลลิสา มโนบาล ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่จับตามอง และได้รับความสนใจตลอด ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งสาวในวงการเคป๊อปที่หลายแบรนด์ดึงตัวไปร่วมงาน และได้นั่งเก้าอี้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อย่างมากมาย ทั้งยังมีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงทั้งในและต่างประเทศ อยากร่วมงานกับเธอไม่น้อยเช่นเดียวกัน ในขณะที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ชาว BLINK ได้ตื่นเต้นกันอย่างหนัก หลังจากสำนักข่าวหนึ่งได้รายงานว่าสาวลิซ่า BLAKPINK จะเข้าร่วมในอัลบั้มใหม่ของ TAEYANG BIGBANG ไอดอลหนุ่มชื่อดังอดีตรุ่นพี่ร่วมสังกัดของเธอนั่นเอง และไม่ใช่เพียงแค่นั้น เพราะตามรายงานได้ระบุว่าสาวลิซ่าจะไม่ได้แค่ร่วมร้องเพลงอย่างเดียว แต่เธอจะไปร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโออีกด้วย ซึ่งในเวลาต่อมา The Black Label ต้นสังกัดของหนุ่ม TAEYANG ก็ได้กล่าวว่าลิซ่า BLAKPINK จะร่วมแสดงในอัลบั้มใหม่ของ TAEYANG ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนเมษายนนี้ และต้องบอกเลยว่าการกลับมาในแต่ละครั้งของไอดอลหนุ่ม TAEYANG นั้นไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเขาก็ขนตัวท็อปมาร่วมงานแบบคุณภาพอัดแน่น โดยถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีนี้ หนุ่ม TAEYANG ได้ comeback ด้วยผลงานเพลงใหม่ของเขาที่มีชื่อว่า Vibe ออกมาให้ได้รับฟังกัน และยังได้ศิลปินเกาหลีชื่อดังระดับโลกอย่างจีมินจากวง BTS เข้ามาร่วม featuring ด้วย และหลังจากที่เปิดตัวเพลง Vibe ไปได้ไม่นาน ก็กวาดทั้งชาร์ตเพลงในประเทศและชาร์ตไอจูนไปทั่วโลก แถมเพลงก็ยังติดอันดับ top 100 ของ Billboard อยู่ที่อันดับ 76 และชาร์ต Global อยู่ที่อันดับ 9 เมื่อเดือนที่แล้ว ในขณะที่สาวลิซ่านั้นก็เคยร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมาแล้วเช่นกัน โดยเมื่อช่วงปี 2021 สาวลิซ่าได้ร่วมงานกับ DJ Snake ศิลปินชาวฝรั่งเศส ในเพลง SG ที่ยังมีโอซูนาและมาแกนเดอะสตันเลียนร่วมร้องด้วยในเพลงนี้ ซึ่งนั้นก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ค่าย YG Entertainment ได้ให้หนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติในฐานะศิลปินเดี่ยว และแน่นอนว่าเพลง SG นั้นก็สร้างสถิติไว้อย่างมากมายเช่นเดียวกัน ด้วยความปังระดับเทพของ 4 ศิลปิน ก็สามารถทำให้ผลงานเพลงนี้ขึ้นอันดับหนึ่งของทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มในประเทศไทย รวมถึงติดชาร์ต Spotify สูงถึง 35 ประเทศ อีกทั้งยังติดชาร์ต Apple Music ถึง 55 ประเทศทั่วโลก ไม่เพียงเท่านี้ ความปังของเพลง SG ก็ยังสร้างสถิติแบบหยุดโลก ยึดครองอันดับหนึ่งทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง YouTube Trending Spotify Apple Music และ JOOX แถมสาวลิซ่ายังได้โพสต์คลิปโชว์ลีลาการเต้นเพลง SG แบบแซ่บๆถึง 2 คลิป ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่กวาดยอดวิวไปมากกว่า 15 ล้านครั้ง พร้อมกันนี้ในโซเชียลยังได้มีการโพสต์คลิปดังกล่าวผ่าน Blackpink Official ทาง TikTok ที่มียอดวิวมากกว่า 8 ล้านครั้ง ในระยะเวลาเพียงไม่นาน เรียกได้ว่าปังแบบหยุดโลกจริงๆ ซึ่งงานนี้เพลงใหม่ของหนุ่ม TAEYANG ที่มีสาวลิซ่าไปร่วม featuring ด้วยจะเป็นอย่างไรนั้น เรา VIP และชาว BLINK ทั้งหลายมาร่วมรอชมความปังในเดือนเมษายนนี้กันได้เลยค่ะ